ยกอกปึ๊บ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับได้ไหมครับ
ขออนุญาตที่ประกาศ
กับผม 4 รุ่นที่ 20 มากำลังพิธีปิดการอบรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาค 4 รุ่นที่ 20 มีจำนวนทั้งสิ้น 31
ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก โดยโรงเรียนกิจการพลเรือน กรมกองทัพภาคที่ 4 รุ่นที่ 20 โดยทำการอบรมในพื้นที่กองทัพภาคจำนวนทั้งสิ้น 61 ราย ประกอบด้วยข้าราชการพลเรือน พนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานองค์กรภาครัฐจำนวน 16 ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่ 4 รุ่นที่ 20 ผู้เข้ารับการอบรมชน และนักธุรกิจภาคเอกชน รวมถึงสร้างการมีส่วนร่วมในการสนับสนุนการแก้ไขปัญหาของชาติ พัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหาร กองทัพภาคที่ 4 รุ่นที่ 20 แบ่งเป็น 2 ภาคได้แก่ ภาควิชาการ และจิตศึกษา กิจกรรมพัฒนาสัมพันธ์
พันเอกจตุพร ธานีพัฒน์ กรมทหารพรานที่
พี่ไปเปิดสวิตช์ด้วย เปิดสวิตช์
โรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์ พันตำรวจเอก ศูนย์พิสูจน์หลักฐานที่ 10 พันตำรวจเอกสราวุธ ฐานทัพเรือภาคที่ 2 นาวาโทพิษณุ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า
จับมือแล้วมองกล้องทีนะครับ
เธอก็ยืนเคียงข้าง จะจำไม่จาง